คุณอยากรู้ไหมว่าใครกำลังจะตกหลุมรักคุณเร็วๆนี้ ก่อนจะรับฟังคำทำนาย อาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด ไพ่ใบที่หนึ่ง คนที่กำลังจะตกหลุมรักคุณเป็นคนที่กำลังพอใจในชีวิตตัวเอง เขามีความสุขจากสิ่งที่สร้างมา และอยากแบ่งปันความสุขนั้นให้กับใครสักคน และคนคนนั้นก็คือคุณ ไพ่ใบที่สอง แต่ในลึกๆเขายังมีบาดแผลจากอดีตที่เจ็บปวด อาจเคยผิดหวังในรัก เสียใจในเรื่องความสัมพันธ์เก่า และนั่นทำให้เขามองคุณเป็นแสงสว่างที่ช่วยเยียวยาหัวใจ และไพ่ใบที่สาม สุดท้ายเขาจะตกหลุมรักคุณ เพราะเสน่ห์ ความมั่นใจ และพลังที่คุณเปล่งออกมา คุณคือแรงบันดาลใจและพลังชีวิตใหม่ที่เขาไม่สามารถละสายตาได้เลย ถ้าคุณเชื่อว่ามีใครบางคนกำลังจะตกหลุมรักคุณ อย่าลืมคอมเมนต์ว่าหนูโชคดีที่สุดเพื่อเปิดประตูหัวใจให้เขาเข้ามาเร็วขึ้น